ณชาฤติ 4289 สวัสดีครับ สมาชิก FC ช่อง YouTube แอตทิ ชี้แนะนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 25 กรกฎาคม 2568 ขณะนี้เวลา 23 นาฬิกา กับ 5 นาทีนะครับ โดยประมาณ ครับ ที่เห็นหน้าจออยู่ขณะนี้นะครับ วันศุกร์ที่ 1 สิงหาคม 2568 เลขวิ่งบนล่างสายทหารอสนธินะครับ ครับ ก่อนจะไปเลขวิ่งบนล่างสายทหารนะครับ ขออนุญาตแจ้งพระภารกิจวันนี้ให้ทราบก่อนนะครับ วันนี้ก็ได้ นำชุด FC สายบุญอสนธินะครับ นำทีมโดยผู้พันอิ๋ว ร้านลาบก้อยนะครับ ร้านลาบก้อยต้นสะเดาขมนะครับ อยู่ตรงข้ามหน้าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดสุรินทร์นะครับ ได้นำข้าวกล่อง100กล่องและน้ำดื่ม 50 แพ็ค ไปมอบให้ที่ศูนย์พักพิงผู้อพยพ ภัยสงครามชายแดนกัมพูชานะครับ ณที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุรินทร์นะครับ ก็ได้ผู้พันอิ๋วได้นำข้าวกล่อง100กล่องและน้ำดื่ม 50 แพ็คไปมอบให้นะครับ ครับพร้อมอสนธินะครับ ก็ ท่านก็อยู่ เปิดร้าน อาหารขายลาบขายก้อยอยู่นะครับ อยู่ต้นสะเดาขมหน้าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดสุรินทร์นะครับ สำหรับ สมาชิก FC ท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงผ่านไปผ่านมา ก็แวะรับประทานอาหารได้นะครับ ที่ร้านท่านนะครับ ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ อยู่ ตรงหน้าโรบินสันนะครับ ครับ ครับสำหรับภารกิจพรุ่งนี้นะครับ วันเสาร์ที่ 26 กรกฎาคมนะครับ ก็มี FC สายบุญสุรินทร์ FC สายบุญอสนธินะครับ ได้ให้อสนธิเป็นสายสะพานบุญนะครับนำสิ่งของเช่นน้ำดื่ม 50 แพ็ค และ แฟบสบู่ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ยาสระผมและยากันยุงนะครับ ก็ได้เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ รอแต่นำไปมอบให้ที่ศูนย์อพยพนะครับพรุ่งนี้นะครับ ครับ ก็ขอเอ่ยนามขออนุญาตครับ รายชื่อผู้ที่ร่วมบริจาคก็มีดังนี้นะครับ ก็หนึ่งก็ หนึ่ง นางสาวมณีรัตน์ นะครับ หรือหนุ่ยนะครับกทม บริจาคมา 1,500 บาทนะครับ 2. ชัยนวุฒิกทมนะครับ 500 บาท 3. ธนพลฉลาดเอื้อ หรือหน่อง 500 บาท ครับ 4. คุณชุมพรฉลาดเอื้อ500 บาท นะครับ 5. นายณัฐวัฒน์ สุรินทร์นะครับ500 บาท 6. นางพัชราพรจงมั่งคั่ง500 บาท นางประภาดา เพชรสูงเนินหรือน้องดานะครับ3659 200 บาทนะครับหนิงกทม300 บาท ป้าอีทและลุงดำอำนาจเจริญ300 บาท พี่น้อย CP กทม100 บาท ป้าวีและลุงคอนอำนาจเจริญ500 บาท และร้อยตำรวจเอกวิชัย เฉลิมรำ347 บาท นี่ครับโอ้ก็ร่วมกิจกรรมกับอตลอดมานะครับร้อยตำรวจเอกวิชัยนะครับก็มีฝีไม้ลายมือทางด้าน เทคนิคทางด้าน อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ทั้งหมดรวมทั้งสิ้นก็ 5,747 บาทนะครับที่ สมาชิก FC สายบุญอสนธินะครับได้ร่วมบริจาคกันมานะครับ ก็รวมแล้ว12ท่านด้วยกันนะครับก็สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ร่วมบริจาคนะครับ ก็ สมาชิกที่ยังไม่ได้ร่วมบริจาคนะครับ ก็ยังมีเวลาอยู่อีกหลายวันนะครับก็บริจาคได้นะครับสิ่งของหรือเงินนะครับ ก็ช่วยเหลือซื้อสิ่งของให้กับผู้อพยพ ได้ที่บัญชีอนะครับนี่ครับบัญชีอสนธินะครับ ครับบัญชีนี้ครับ ร้อยเอกสนธิจงมั่งคั่งบัญชี 545717012-3 ครับธนาคารกรุงเทพนะครับ สายบุญนะครับแอตทิชี้แนะนะครับเป็นบัญชีสายบุญนะครับมาที่บัญชีนี้ได้นะครับ ครับมาบัญชีนี้ได้นะครับ ครับ ก็รอรับ บริจาคและสิ่งของนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับก็ช่วงนี้ก็อนุโมทนาสาธุครับพักไว้ก่อนนะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็ต้องการแบ่งปันน้ำใจเพื่อนร่วมชาตินะครับ ที่อยู่พื้นที่ชายแดนครับหนีภัยมาพึ่งพาเพื่อนคนไทยด้วยกันนะครับเพราะจำเป็นอย่างมากเลยครับช่วงนี้นะครับขาดน้ำนะครับน้ำก็ที่ได้ ไปสังเกตมานะครับและได้ไปบริจาคมาวันนี้นะครับรู้สึกว่าถาม ผู้ที่อพยพ และผู้ที่ดูแลอยู่ในพื้นที่นะครับก็บอกว่าขาดน้ำนะครับต้องการน้ำนะครับก็หวังว่าสมาชิก FC ก็ ก็คงจะให้ความร่วมมือด้วยนะครับ ครับ ครับ ก็มาดูกันนะครับงวดนี้นะครับ มาดูกันเลยนะครับเลขนะครับ อาจจะ อธิบายนานไปหน่อยนะครับมาดูกันครับเลขวันศุกร์ที่1สิงหาคม เลขวิ่งบนล่างสายฐานอ.สนธิมีอะไรกันครับ บนวิ่ง6กับ7นะครับเน้นที่6กับ7ตั้งไว้เลยนะครับ6กับ7งวดนี้วิ่งบน6กับ7อะไรก็ได้ขอให้มี6กับ7นะครับไม่ต้องตามใน10ชุดนี้ก็ได้นะครับ สำหรับสมาชิก ที่มีข้อมูลเป็นของตัวเองนะครับให้6ชุดเด่นด้วยกันนะครับมี36 67 74 83และ87นะครับนี่ครับชุดเด่น5ชุดนะครับส่วนชุดกัน5ชุดนะครับมี31 37 71 61 81นะครับ นี่ครับ5ชุดด้วยกันนะครับ ในจำนวนนี้ลงท้ายหลักหน่วย1นะครับก็สังเกตดูนะครับพยายามสังเกตดูนะครับ สำหรับสมาชิก FC ที่มีข้อมูลอยู่ในตัวว่าหลักไหนอยู่หลัก10หลักไหนอยู่หลักหน่วยก็กลับกันได้นะครับไม่จำเป็นต้องตามนะครับ อันนี้เป็นเพียงข้อมูลนะครับ ก็ไม่ทราบว่าตัวเลขจะออกอะไรเช่นเคยนะครับ มาดูล่างนะครับล่างวิ่ง4กับ7นะครับสังเกตนะครับบนจะติด7กับ7บน7ล่างนะครับสังเกตดูนะครับ ครับล่างนี่มี4กับ7นะครับติดไว้นะครับ มีอะไรกันบ้างมาดูกันครับ เน้นนะครับ41 47และ76นะครับ นี่ครับล่างเน้นล่างทั้งหมดมี8ชุดด้วยกันเน้น 3ชุดนะครับเน้น41 74 76นะครับ ส่วนตัวกันนะครับ70 72 49 69และ73นะครับ ครับ สำหรับสมาชิกครับ ที่เห็นนะครับ ถ้าไม่ชอบตัวที่วงกลมตัวที่เน้นนะครับตัวที่ไม่วงกลมตัวกันก็จัดไปนะครับ ก็ไม่ทราบว่าตัวเลขจะออกอะไรนะครับบางครั้ง บางคาก็มาตัวที่ไม่เน้นนะครับ มันจะมาตัวที่ตัวกันนะครับก็ให้ สมาชิก FC ไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลนะครับ สำหรับ3ตัวบนนะครับก็เอามาจากเลขเวียนเกิดนะครับก็มี6ชุดด้วยกันนะครับ4 6 7 4 3 6 4 3 7 1 3 6 1 6 7 4 8 7ไอ้4 8 7นี่มาแถมเป็น6ชุด เนื่องจาก สมาชิก FC ที่ได้ร่วมทำบุญนะครับในงานวันบวชพระใหม่นะครับ ยอดที่ร่วมทำบุญกับอ.สนธินะเก็บได้สมาชิก FC ร่วมมานะครับทั้งหมด 9,487 บาทนะครับ ก็เลยเอาเลขท้าย 3 ตัวมาเป็นเลขนะครับ เลข 3 ตัวบนนะครับ 487 นะครับ จะให้สมาชิก FC ไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับสำหรับ 3 ตัวบน 6 ชุดนะครับ และบน 2 ชุดนะครับ บน 2 ตัวนะครับ ล่างก็ 2 ตัว 3 ชุดนะครับ ให้ FC สมาชิกไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับ ก็จะพบกับอาจารย์เสือนะครับ อาจารย์เสือสายทหารผ่านศึก และครูชายแดนนะครับ ครูพนมนะครับ คลิปต่อไปนะครับ และจะมีคลิปรวยไม่เลิกนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ รวยไม่เลิกเข้าโต๊ดนะครับ2 3 4 มา 3 2 4 นะครับเข้านะครับ ให้มา 3 งวดงวดที่ 3 เข้านะครับแล้วมารอลุ้นกันงวดที่ 4 นะครับ ว่าจะมาเดินดีเหมือนงวดที่ผ่านมาหรือไม่นะครับสำหรับสายสูตรรวยไม่เลิกเต็งโต๊ด3 6ตัวนะครับ บนล่างเต็งโต๊ดนะครับ ยกเว้นเบิ้ลหาบนะครับ ติดตามรอคอยนะครับ ก็สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ สมาชิกมิตรรักแฟนเพลงสปป.ลาวนะครับ ก็สายอสนธินะครับ สายลาวให้เข้านะครับ เข้าโต๊ดนะครับ เข้า8 8 4 9 มันมา 489 นะครับ ส่วน2ตัวก็ 49 เข้านะครับ เข้า 2 ตัวบนและโต๊ดนะครับ ก็สำหรับสมาชิกช่องวันบายวันนะครับ พอดีเจ๊หมิวคอนถมนะครับ เสียดายมากๆเลยครับ ท่านไม่สบาย ถ้าท่านสบายก็น่าจะโต๊ดทั้งโต๊ดทั้ง 2 ตัวบนนะครับน่าเสียดายมากนะครับแต่ฝากด้วยนะครับสำหรับสมาชิกมิตรรักแฟนเพลงสปป.ลาวนะครับ ถ้าติดตามมาเข้าช่องเข้ามาได้นะครับ ช่องวันบายวันนะครับ 0873922717 นะครับ 0873922717 นะครับ ID Line เข้ามาได้นะครับ ก็ครับคำเตือนนะครับ เป็นแนวทางชี้แนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับ โชคดีมีชัยแบ่งปันน้ำใจนะครับ ที่บัญชีนะครับ 135-21-77412 ครับธนชาตินะครับก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube แอตทิชี้แนะนะครับ ช่อง YouTube แอตทิชี้แนะนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้สมาชิก FC ทุกท่านนะครับ จงมีความสุข สุขภาพแข็งแรง โชคดีมีชัย ตลอดไป สวัสดีครับ